สวัสดีค่ะ รุ่น แปดสิบเจ็ด นะคะ หญิงค่ะ
หมอนค่ะ
ป้ายค่ะ
เอกค่ะ
นอนค่ะ
ก็วันนี้เราก็จะมาเล่าเล่าเรื่องนะคะ ในในซีรีส์แปดที่เอ่ออาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่ซีรีส์เจ็ดไม่เคยมีประสบการณ์นั้นมาก่อนเนาะเราเริ่มจากเรื่องอะไรดี อาหารก่อน
อาหารถูกต้อง
อาหารก่อน ขอขอขอเล่าเรื่องอาหารเช้าก่อนเลยเพราะว่าคนที่มีปัญหากับอาหารเช้ามาก ที่บ้าน
ตื่นไม่ทัน
ตื่นไม่ทันทำอาหารเช้า ก็ก็เลยมากินที่โรงเรียนเนาะเมนูอะไรที่ซุปเปอร์ฮิตที่สุด
หมูอบ
หมูอบใช่
สุดยอด
อดข้าวบ้านมากินที่โรงเรียนเลยนะ
ตบพริกเยอะ
ไม่ได้เลย
ตอนตอนซีรีส์เจ็ดไม่มีนะไม่มีอาหารเช้าขายนะคะ
ชอบมาก อืม
มีแต่มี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 มาเริ่มที่ตอนช่วง ช่วงเราอะเนาะ
เราอืมใช่
เนาะตอนนั้นเราน่าจะอยู่มต้นแล้วแหละ
น่าจะประมาณ
ใช่น่าจะ
ๆน่า
มหนึ่
มต้น
จะประมาณนั้น
งมอะไรเนี้ยเนาะอืม
มต้นแล้วแหละอืม แล้วก็หมูอบและอะไรอีก ขอขอขอเสนอ
อะไรอ่ะ
เมนูปลาร้าทรงเครื่อง
มีด้วยเหรอไม่ทัน
คือทุกคนอาจจะไม่รู้จักซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่รู้จัก
อันนี้ไม่ไม่ทันจริง
ไม่ทัน
รู้สึกว่าจะขายทุกวันพฤหัสหรือวันพุธนี่แหละ เราจะต้องตั้งตั้งใจมากินมาก เพราะว่าไม่รู้เลยว่านี่คือปลาร้าเว้ยคือ คือกิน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 แล้วก็บอกว่าประทับใจมากพี่มัน
อะไรไม่รู้แต่อร่อย
มันอร่อยมากเลยพี่นี่เขาเรียกอะไร
ยังไม่รู้เนี่ย
เป็นครั้งแรกที่กินปลาร้าไง
แล้วพอรู้แล้วเป็นยังไงอ่ะ
เออ คือก็แปลกใจนะโรงเรียนสุดยอดไหมทำปลาร้าตอนเช้าให้นักเรียนกินน่ะ
คาดว่าโรงเรียนอื่นจะไม่มี
ทั้งวันเลยดิ
ฮะไม่มีตอนนับจนถึงตอนนั้นจนถึงตอนนี้คาดว่าก็ยังไม่มีแล้วก็เป็นเมนูที่หายากมาก แล้วก็เมนูอีกหลาย ๆ เมนูที่เป็นอาหารกลางวันก็หายากเนอะมี มีปลาทู
ยูทูน้ำพริก
อ่ะอันนี้ก็ซีรีส์เจ็ดคงได้รับประทานนะคะ แล้ว
แต่แต่ตอนเย็นดีกว่า
ตอนเย็นตอนเย็น
พวกเราซาลาเปา
แกกินอะไรกลางมื้อกลางวันล่ะซาลาเปามากลางวัน
ซาลาเปามาตอนกลางวันค่ะคุณ
ซาลาเปาหอยทอด
จำได้
ซาลาเปาซาลาเปาขายกลางวันสำหรับคนไม่ชอบกินข้าว
ใช่ เราอะ เก็บตังค์ซื้อทุกวันเลยทานข้าวแล้วก็ทานอีกเพราะว่าอาหารโรงเรียนอร่อยหมดทุกอย่างเลยอะ
จริงดิ
จริงทำไมไม่อร่อยหรอ
มีจะบอกว่า
เราชอบเต้าเจี้ยวหล่นนะเราพูดจริง
จริงอะเติมตักแต่ข้าวแล้วหยอดน้ำปลา
เออเออเออเต้าเจี้ยวหลนเต้าเจี้ยวหลนใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเต้าเจี้ยวหล่นอร่อย
เราจะเห็นเพื่อนที่ไม่กินข้าวกลางวันอ่ะต้องมารอคิวซื้อซาลาเปาอ่ะ
แต่นี่กินสองอย่างนะ
เพราะว่า กินตอนเย็น
กำลังเจริญเติบโตอะจ้ะ
แล้วมื้อเย็นอ่ะมื้อเย็นมีอะไรขาย
จ้า
มื้อมื้อเย็น
ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วโปรดมากแบบไปทานที่อื่นไม่เหมือนกันเลยทำไมแบบปรุงยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะสูตรครู
ถูกต้องค่ะ เป็นรสชาติ
เป็นเพราะว่าผักมันแก่ไง
ประนอมปะ
อ่าเฉพาะ
อุ้ย ผักใช่ไหม
ผักผักไม่ใช่คนขาย
พูดจริง
แล้วมีอะไรนะเมื่อกี้ซาลาเปาใครนะ
ซาลาเปาลุงซอยหอยคูเนื่องขอโทษนะคะ
อะไรนะขออีกที
ซาลาเปาลุงซอยหอยคูเนื่องนะ
หอยหอยอะไรอ่ะหอยอะไร
หอยทอด
หอยทอดหอย
หอย
คือ
ทอด
ทอด
คือลุงสอย ลุงสอยจะเป็นคนขายซาลาเปาส่วนหอยทอดเนี่ยจะขายโดยคุณครูเนื่อง
อืม มื้อเย็น
อืมมื้อมาตอนเย็น
มื้อเย็นแล้วก็ต้อง
เราก็เลยเรียกกันติดปากไง
ทุกวันนี้ก็ยังต้องแลกชิปอยู่นะโรงเรียนอื่น smart card ไปถึงไหนแล้วนะโรงเรียนราชินียังแลกชิปนะคะ
เออชอบชอบนะชอบ feel แรกทิปนะ
เออใช่
ชอบ
ที่บ้านเหรียญชิปยังอยู่นะ
เออต้องเก็บนะ
โอ้เก็บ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 ค้างเก็บค้างไม่แล้วอย่างพวกเรามีอ่ะตัวเองจำได้ว่าฝ้ายออก
เออ
ใช่เราออกมสาม
ตอนสาม
งั้นเขาอดอดไปปัดฉิมนิเทศ
ใช่อดอยากรู้มากเลยไม่
รุ่นแรกนะคะ
รุ่นแปด
ไม่ได้ไปปัด
แปดสิบเจ็ด
เจ็ดเป็น
จิ
เป็นปัด
รุ่น
มที่ไหน
ฉิมรุ่น
แรก
เลย
แรก
เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
รุ่นแรกที่มีการ
เพราะเราเป็นเด็กดีคุณครูรักมาก
จับไปอบรมก่อนปล่อยออกสู่ท้องตลาด
ไปไหนนะไปค่ายมฤคทายวันใช่ปะหนอนก็ไม่ได้ไป
พลาด
พลาดนี่นี่ก็พลาดนี่ก็พลาด
พวกจบพวกออกก่อนนี่ออกก่อนออกก่อนอด
ไม่ มันเป็นความประทับใจที่ว่าตอนนั้นพวกเราจะเล่นละครถึงคุณครูแล้วมันบังเอิญที่ว่าคุณครูเล่นถึงเราใช่เพราะว่าเป็นหนึ่งที่
บังเอิญมากใช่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 
อย่าร้องไห้อย่า
คุณครูคุณครู
เงียบเลยเด็ไม่
ร้องไห้
เอ๋
ได้ไม่ได้ไม่อยู่ในเหตุการณ์
คุณครูเอ๋เล่นเล่นเป็นเรา
อย่าเพิ่งดราม่าอย่าเพิ่งดรา
เออ
คือตอนแรกอะดูไม่ออกเลยจนกระทั่ง
ม่าเราให้จบก่อน
เอกแกดังแกดังมากเลยนะที่ครูยอมเล่นเป็นแกเนี่ย
โอ้บุคลิก ที่หนึ่งอะคือดูเป็น
ดังในทางไหนล่ะดังใน
แล้วพวกเรา
เป็นคนดีของรุ่น
ทางไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ควรจะออกสื่อเป็นคนดี
ก็ดังในทางดีไง
แล้วพวกเราก็ เราเราก็บังอาจมากนะเล่นเป็นครูที่ครูทิน
ตอนนั้นปั้นขอเอ่ยชื่อปั้นปั้นเล่นเป็นคุณครูทิน
อ่า
ท่าท่าทางคุณครูทินขอโทษคุณครูอีกแล้วนะคะ
โดนหมดเลยนะครู
เดินเขย่าพวงกุญแจอย่างนี้เลย
ครูดุครูดุครูหุยครูทินครูเอ๋
อ่า อืม ครูเอ๋
จบอืม
ถูกต้องแต่มันก็น่าประทับใจใช่เพราะว่ามันทำให้เห็นว่าครูจำรายละเอียดพวกเราได้ใช่ป่ะรายละเอียดเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจำได้ได้ไงกระทั่งเอาผ้าเช็ดหน้าพาดบ่า
ยกทีม ใช่ ใช่
อืม
มีใครทำได้บ้างอย่างนี้ถูกป่ะสุดยอด
ใช่มันแสดงว่าครูดูแลเราใกล้ชิดเนาะ
อ่าฮะ
อืม
แล้วอย่างฝ้ายจบออกไปเข้าเตรียมเป็นไงบ้าง
พลาดยาก ก็เรามีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอะคือว่าแบบสมมติว่าเราอยู่ที่ราชินีใช่ไหม
อือฮึ
เรียนมาตั้งแต่เด็กอย่างหมอนี่อยู่ครูนีนี่ก็ครูนีมาด้วยกันนะ
จำ
เออใช่
อนุบาล
จำได้เหรอ
สีเหลืองฉันจำได้อยู่กันมาแต่
อนุบาล
สีเหลือง
อนุบาลใช่ไหมอย่างเอกก็มาเจอรุ่นโตหน่อยอย่างนอนก็มาเจอรุ่นโตหน่อยเพราะอนุบาลไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันใช่ป่ะ
อ่า
ใช่เราอยู่อนุบาล
แต่ พอเปลี่ยนห้องปุ๊บมันก็เดิมๆอะไม่ไม่ต้องทำความเคยคือแบบว่ามันเหมือนคอเดียวกันไงพอเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนปีอ้าเธอมาอีกแล้วก็รู้จัก
อืม
อืม
แต่พอแบบไปอยู่โรงเรียนใหม่เพื่อนใหม่ๆมันก็ต้องทำความรู้จักกันแล้วคืออย่างเหมือนกับว่าการปลูกฝังหรืออะไรหลายๆอย่างคือแบบก็ชอบไปเหมือนกันนะเพราะว่า
คันข่าวไหม
คันข่าวนี่จะบอกให้ว่าจะบอกให้ว่าไปโรงเรียนส่งกันบ้านคานข่าวครูตกใจ
ตกใจ
แล้วก็บอกว่า
เธอมาจากไหน
เธอมาจากโรงเรียนราชินีใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เป็นเอกลักษณ์มากอ่ะ
ไม่ตัวเองแต่ว่าก็สุดท้ายเราก็คือเหมือนกับพอไปอยู่ที่อื่นพอคนหลายๆคนมากๆใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ทำแบบเราใช่ไหม
อือฮึ
แต่เราก็เลยแต่แต่พอเวลามองคนอื่นที่เขาไปส่งกันบ้านหรือที่โรงเรียนอื่นเขาไม่ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องแบบมารยาทเข้าหาผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อือฮึ
คือเราก็แอบรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะถ้ามันโค้งตัวสักนิดนึงไปส่งกันบ้านมันก็
เออแอบแอบติแอบติชาวบ้าน
ใช่ไหมใช่ไหมมันมันก็ดูแบบเป็นหน้าเอ็นดูไงแต่จริงๆ
อันนี้ ต้องขอบคุณคุณครูขวัญใจใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
แต่แต่แต่แกว่าอย่างเงี้ยผิดนะท่าเนี้ยผิด
โดนเลยอ่ะโดนเลยอ่ะ
แกแกจะโดนครูขวัญใจอีกรอบนึง
เอกเอกกันรู้ไหมว่าฉันออกไปข้างนอกเนี่ย เดิมอะตอนแรกก็คิดเอ๊ะทำไมทุกอาทิตย์ต้องมีครูขวัญใจมาสอนไหว้ท่าต่างๆหลากหลายมากทุกแบบทุกแบบไหว้พระไหว้คนไหว้อะไรเต็มไปหมดปรากฏว่าออกไปข้างนอกนะถึงรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยไหมเพราะเราจะไม่แบบเก้อเขินอะไรเลยไหว้พระแล้วก็ไหว้ถูก
อืม อ่าฮะ อืม
มี
ไหว้
เพราะเราทำ
มีแบบ
คนแล้วก็ไหว้
ประจำ
ว่ามีแบบว่าจบไปแล้วบอกใครเด็กราชินีออกมาสอนหน่อยซิอะไรอย่างงี้ป่ะฉันเคยมีเพื่อนมาเล่านะเว้ย
ถูกใช่ เรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
เออ
แต่ว่าจริงๆมันเป็นเอกลักษณ์จริงๆของเราเรื่องการไหว้เนี่ยเพราะว่า คืออย่างแบบเพื่อนแม่มาถึงมาเด็กราชินีใช่ไหมไหว้สวยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
ฉันฉันเคยเอาไปถึงนู่นอะตอนรับปริญญา
อืม
ตอนเขาสอนนะคือเขาถามเลยนะ
รับปริญญาเลยเหรอ
เออเขาถามว่าเด็กราชินี
ออกสื่อออกสื่อมาก
อ่า
เออเออบอกว่าไหนทำให้ดูหน่อยซิทำให้เพื่อนดูหน่อยอย่างงี้
เป๊ะอ่ะ
อืมอืม
อืม
รีบไม่ยกมืออาย กลัวพลาด
โอ้ ตกลงได้ออกสื่อไหม
ไม่ได้ออก
ไม่ตายแล้วเธอ
คือเราภูมิใจเราภูมิใจนะแต่ไม่ยกมือ
ไม่กล้าออกแต่ไม่กล้าออก
ไม่แต่ก็ต้องภูมิใจที่ว่าโรงเรียนปลูกฝังอะไรเราได้เยอะมากแล้วเรา
อ้าว
จริง
ก็ได้ใช้
ทันสมัยทั้งนั้นนะจ๊ะเธอทุกวันนี้ยังใช้อยู่ นี่ถามดูคุณแอร์ ไหว้บนเครื่อง
เหมือนเหมือนเรื่องเล่าจะเยอะเนาะ
สวยงามระดับโลกใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราเราไปนอกรอบกันต่อแล้วกันเนาะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะใครอยากรู้จักรุ่น
นอกนอกรอบ
แปดสิบเจ็ด มากขึ้นก็ทักทายกันนะคะในวันงานนะคะ
กันได้ โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ